เศรษฐีบ้านทุ่ง เศรษฐี บ้านทุ่ง
กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมน้ำคือชีวิต
ลูกชิ้นหมูผลิตจากเครื่องจักรอันทันสมัยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดหมูยอน้ำยำสัญลักษณ์หมู3ตัวตรา PJP ผลิตโดย PJP Food จำกัดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 02-756-2340 และ 083-199-0043 ลูกชิ้น PJP สะอาดปลอดภัยกินได้อร่อยดีมีความสุขพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
เราอยู่กันที่พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนะครับเขาเรียกว่า New Year Grand Sale
ลดหมดเลยครับลด 86% สูงสุด
โอ้โหจาก 50 ไปก่อน
เนี่ยลดเยอะมากแค่นี้ทั้งสินค้าทั้งบริการลดหมด
ห้างร้านต่างๆนะครับวันนี้เรามีมาร่วมกันถึง200 กว่ารายนะครับแล้วก็ 30,000 กว่าสาขาทั่วประเทศนะครับส่วนใหญ่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์นะครับสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องของกินของใช้สินค้าที่มีถึง 26,000 รายการนะครับบริการมีถึง 500 บริการนะครับแล้วก็แพลตฟอร์มนะครับก็มีสินค้าที่จำหน่ายกว่า 11 ล้านรายการนะครับลดสูงสุดทั้ง 3 กลุ่มนะครับ 86% นะครับแล้วก็สามารถไปติดตามได้ที่เว็บไซต์นะครับของกรมการค้าภายในนะครับพิมพ์ search คำว่าพาณิชย์ลดราคานะครับทั้งไลน์ทั้งเว็บไซต์นะครับมาสแกน QR code นะครับ DAT Go นะครับแล้วรับตัวหนังฟรีๆไปเลยจาก Major Cineplex นะครับจำนวน 10,000 สิทธิ์นะครับ
แล้วก็งานนี้นะคะก็จะลดไปถึงวันที่ 31 มกราคม
แน่นอน
ปีหน้าเลยเรียกว่าลดข้ามปี ลดกว่าปกติที่เราจะซื้อได้ไปช็อปเลยค่ะ
ของใช้ในครัวเรือน เย้ ปีกเล็กปลากระป๋องยืนตรงธงฟ้าเย้ลดทั้งหมด 70% ทั่วประเทศนะคะเฉพาะเสื้อผ้า
50% ก็
ที่เหลือ 50 50
โปรยกลังครับลด 50% เลยครับ
139 บาทเหลือ 19 บาทปกติ 60 ลดไป 7 บาท
ผมส่วนลดสูงสุดอยู่ที่ 1,400 บาทครับผม
ค่ะตามที่จ่ายจริง
มาที่พีทีมี
ของถูกและของอร่อย
น้ำท่วมก็บะหมี่สำเร็จรูปแต่วันนี้ไววันนี้พาณิชย์ลดราคาเย้
วันนี้มอบส่วนลด 50% เลยค่ะ 55% ค่ะ
55%
ลด 20% เลย
อุ้ยลดราคาเยอะแยะมากมาย
ของนี่ดีทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณผู้ชมวันนี้มาร่วมกับพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์โอ้โหใจเลย
บ้านทุ่ง